ก็เหมือนเดิมค่ะนัดตีสองมาตีสาม ถามว่าทำไมถึงมาช้าอ๋อพอดีว่าอยากให้แม่ๆเขาพักผ่อนนะคะ <laughs> ถามวันนี้มาทำผมเองหรือเปล่าค่ะนู่นอีกายยังยืนรออยู่หน้าบ้านเขาเลยเนี่ยเปิดประตูยังไม่เปิดเลยเนี่ยงงไปหมดให้ขึ้นมาก่อน แม่ลืมกูแล้วหรือเปล่าวะ ไม่โทรตามเพราะยังไม่ตื่นเหมือนกัน <laughs> คุณยายคะตื่นเต้นไหมคะ
อืม
ไม่อย่ามายุ่งกับกูนะคะดังนั้นวันนี้เราจะแต่งหน้ากันด้วยความเงียบคุณยายอยากได้ประมาณไหนคะ
ตามใจช่างทำให้สวยกันค่ะ
ทำให้สวยก็แล้วกันอ่าคุณยายเป็นสาวสุพรรณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสาวสุพรรณจะสวยขนาดไหนนะคะสักคิ้วถาวรมาจากไหนคะหมอปลาสักให้เหรอคะ
ที่บ้าน
ที่บ้าน <laughs> แต่งแต่หน้าก็พอคอไม่ต้องใช่ไหมคะชอบหน้าขาวๆใช่ไหมคะ
จะตามใจช่างอะ
เออตามใจช่างยายบอกว่ามึงแต่งเร็วๆ <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งหุ่นขี้ผึ้งกันนะคะนั่งตัวแข็งโป๊กเลยค่ะนะคะ <laughs> ลูกค้าบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าสักตามาแล้วเนี่ยคือสวยมีอยู่งานหนึ่งพี่สักคิ้วถาวรมาแล้วไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะคะไม่ต้องเขียนคิ้วค่ะสักขอบตามาด้วยก็เลยใส่แว่นให้กูแต่งหน้า อย่าทำอย่างนั้นนะคะไม่ดี <laughs> เอาให้ผัวจำไม่ได้เลยนะคะ
ไม่มีแล้วผัวอยู่คนเดียว
ก็หาผัวใหม่สิคะ
ป่านนี้แล้วไม่หา
ไม่หาแล้วนะคะยายบอกชอบเที่ยวบาร์โฮสมากกว่านะคะคุณยายเนี่ยตาค่อนข้างตกนะคะอ่ะดูช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับแพมคิดว่าช่วยได้เยอะแต่คนอื่นไม่รู้คิดยังไงยายถ้าวันนี้มีใครบอกว่ายายไม่สวยนะบอกหนูจ้างหนูห้าร้อยหนูยืนดักหน้างานตบมันหน้างานเลย โอเคไหมคะ ยายกลัวไม่ได้ซองจบนะถ้าอยากได้นะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะยายซื้อสักแพ็คไหมคะ ไม่เอา อย่ามายุ่งกับกูจบนะคะ คุณยายเคยดูรายการหนูไหมคะ
ดูจะจำไม่ได้
สรุปก็คือไม่ได้ดูนั่นเอง
จำไม่ได้เนี่ย
อ๋อจำไม่ได้ใช่ไหมคะสรุปไม่ดูไม่ปลดหนี้นะคะแม่ดูครัวคุณต่อย
นี่เดี๋ยวกลับไปสุพรรณนะไปบอกกับชาวบ้านใหญ่เลยว่านี่ฉันไปแต่งหน้ากับโอปป้ากระจกหกด้าน
ดู คุณยายคะนี่ผมเสียธรรมชาติเองหรือว่าคุณยายไปทำให้เสียคะคุณยายบอกว่าไปดัดมาผมน้อยช่างก็แกงสุดทำถึงโคนเลยค่ะผมคุณคุณยายเนี่ยเสียทั้งหัวเลยไม่ต้องห่วงเลยแต่ผมอย่างนี้เนี่ยช่างชอบนะทำผมง่ายคุณยายอยากจะปล่อยผมหรือเก็บผมดีคะ เรื่องของมึง
เหมาะแบบไหนก็ทำแบบนั้น
อ่า
อ่าแต่งเสร็จแล้วคุณยายอย่าสั่งรื้อนะคะดีออบอกว่าอันนี้เนี่ยดำสุดแล้วใช่ไหมคะหน้าก็พอคอไม่ต้องคุณยายยกแขนโชว์นิดนึงค่ะเทียบกับหน้าค่ะดีออบอกว่าสีผิวนี้สำหรับสาวผิวเข้มนะคะแกงยายกูแล้วไหมล่ะ ตอนนี้คุณยายหน้าซิดไปแล้วหนึ่งนะคะดีออแกงค่ะไม่มีสีเข้มกว่านี้แล้วนะคะยายบอกว่าขอหน้าสวยพอตรงอื่นช่างหัวมันเพราะโฟกัสเนี่ยครบแต่หน้าแล้วภาพเดียวเราใช้ภาพอาจารย์ฟูดตอนนี้ร้อนเงินค่ะขายค่ะอันละร้อยห้าสิบนะคะ คุณชื่อคุณแม่ตุ้ยใช่ไหมคะตุ้ยใหญ่หรือตุ้ยเล็กคะ
น่าจะเล็กมั้ง
น่าจะเล็กนะคะธีมงานวันนี้เนี่ยเป็นสีชมพูแต่แม่ตุ้ยบอกว่ากูใส่สีชมพูไม่สวย เลยใส่สีเทาแทนไปหามาเพิ่งได้มาเมื่อคืนไปสอยมาจากศาลพระภูมิน่ะมันแก้บน <laughs> คุณยายแบบว่าหน้าตาง่วงมากต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณยายดูแบบกระตือรือร้นกูเลยเขียนคิ้วให้คุณยายดูเหมือนตกใจตลอดเวลา ก็คือลืมคิ้วเดิมไปเลยคุณยายโอเคไหมคะ เอาไหนบอกว่าแล้วแต่หนูล่ะ <laughs> ยายกลัวแล้วจะแอบดูนะทุบในคุณยายไม่ให้ดูนะคะ
ชิ้นละห้าสิบห้าหรือเจ็ดสิบไม่รู้
เมื่อวานกูเจอปลาสลิดตัวละเจ็ดสิบห้าบาทไปแล้วหนึ่งรอบตอนนี้กูเจออันนี้เจ็ดสิบบาทช็อกยิ่งกว่ากูซื้อเซเว่นก็ได้ปะอย่าบอกว่าร้านไหนนะจำไว้นะมึง
ใจหายแวบเลยค่ะ
<laughs> ว่า
นึกว่ากรรไกรอันเล็กหนูหาย
เราพบแล้วนะคะวัตถุฆาตกรรมนะคะ <laughs> แทงทีเดียวนี่กูว่ากูดับเลยนะคะ
สวยมากค่ะ
ค่ะเอาไว้เล็มผมนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณยายเนี่ยได้ดูหน้าตัวเองถ้าไม่โอเคก็ไปล้างหน้าแล้วก็ไปแต่งใหม่กับช่างอีกคนหนึ่งนะ <laughs> หลับตาค่ะคุณยายจะให้พ่นถึงลูกตาดำเลยนะคะกลัวไม่คุ้มนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณยายเนี่ยได้ดูนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบอ่ะคุณยายถือเองค่ะ
ยังไงอะ
ฮะก็ส่องกระจกแค่นั้นนะคะ
อันนี้ความหน้า
<laughs>
โอ้โหหนังเหี่ยวเลย
หนังเหี่ยว
บอกกูจะแปดสิบแล้วบอกหนังเหี่ยวเชียใครผิดกูผิด กูผิด
สวยไหมครับคุณยาย
สวยจ้ะ
สวยจ้ะแต่งหน้าไปเฝ้าที่เราก็มาอยู่กับคุณแม่ตุ้ยนะคะตุ้ยใหญ่ตุ้ยเล็กเราไม่รู้นะคะ
อยากทราบว่าตุ้ยภาษาใต้แปลว่าอะไร
ค่ะ
จริงเปล่าคะ
จริง ติดสติกเกอร์ต่อไปนะคะขายของค่ะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทนะคะคุณแม่เนี่ยค่อนข้างตาบวมนะคะอ่าลืมตาค่ะสองชั้นอย่างเห็นได้ชัดหลับตาสิคะถ้าแม่ไม่หลับตาหนูติดในตาดำนะคะคุณแม่ขาวันนี้คุณแม่เนี่ยไปขโมยชุดมาแล้วคุณแม่อยากจะได้หน้าแบบประมาณไหนดีคะ
เอาไม่หนามากค่ะ
เอาไม่หนามากซึ่งแม่คิดว่าแม่สวยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อย่างเมียผมเรียกหนาไหมครับคุณแม่
สวยค่ะ
อ่า
งั้นแต่งสไตล์นี้เลยไหมครับ
ก็ไม่เอา กูเห็นหลายคนแล้วคุณแม่ตุ้ยมาในฐานะอะไรคะ
แม่เจ้าบ่าวค่ะ
คุณแม่เจ้าบ่าวซึ่งเห็นอย่างนี้เนี่ยมีหลานโตแล้วนะคะตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณแม่ก็มีผัวเร็วลูกคุณแม่ก็มีลูกเร็วนะคะบ้านนี้งกมากเลยคุ้มใช้หลานให้เป็น เอ็ม ซี เป็นพิธีกรสาวท่านหนึ่งนะคะตอนนี้เริ่มเกลียดกูแล้ว แม่ตุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ผมดกดำแต่เนี่ยร่วงหมดแล้วนะ <laughs> เราก็จะย้อมสีให้คิ้วแบบว่าอ่อนๆ ซอฟต์ๆใสๆสวยๆนะคะแต่ตัดภาพไปทางนู้นค่ะรัตนา ขานศิรัตนาตอบไม่ถูกนะคะรัตนาไม่ตอบนะคะขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก <laughs> อีกายนี่แบบว่ายีผมยายจนแบบว่าร้องไห้แล้ว ยายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนตอนสระอย่าร้องไห้นะ
เจ็บหน่อย
<laughs> ตลบเยียนผมผมร่วงเป็นกระจุกอ่ายายสำลักความสวยละหนึ่งนะคะยายสวยมากจำไม่ได้เลยเชื่อไหมวันนี้ไม่ได้ซองหรอกสวยเกินเขาจำกันไม่ได้พอเดี๋ยวพอล้างผมนะอืม
ล้างยากน่าดู
ล่วงติดเลย <laughs> ล่วงติดมือมาเลยค่ะขอเบอร์อีกายด้วยซื้อยาปลูกผมมาให้กูด้วยนะที่นั่งดูอยู่หน้ากระจกนั่นน่ะไม่ใช่เพราะอะไรนะ
เพราะ
มองไม่เห็น
<laughs>
<laughs> นี่จะลุกเดินไปดูแล้วนะอืม
เมียจ๋าป้อน
อีกแล้วเหรอน้ำกูยังไม่ได้กินเลย
เร็ว
โอเคไหม
สวย
สวยสวย ขนตาไม่แห้งสักที
อืม
กูเป่าเลยไม่แห้งให้มันรู้ไป
แต่ไอ้ตายมาได้แล้ว
น่ะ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 พอสวยแล้วยืนได้แล้วอืมสวยไม่ไหว ท่านผู้หญิงหานมโหรี <laughs> เดี๋ยวเราจะให้แม่ดูกระจกนะคะว่าแม่ตุ้ยเนี่ยจะตุ้ยใหญ่หรือตุ้ยเล็กหรือตุ้ยสวยนะคะอ่ะดูนะคะ
อืม
อ่า
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
รอดแล้
รอดแล้วนะคะเพราะชุดการบินไทยที่คุณแม่ขโมยมาจากศาลนะคะ
ว
อะไร
อืมจับมือจะอยากจับมือเมีย
ฉันไม่อยาก
โอ้เชื่อง
ฉันไม่อยากจับมือเธออ่ะ
เชื่องจังเลยขอมือก็ให้
ฉันอยากจับอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะดูเป็นแม่เราถ้าเกิดว่าปากแดงมันอย่างนี้ เดี๋ยวไปชุมแสงนะคะทางนี้เขาไปชุมแสงทางนี้ก็ขึ้นเครื่องนะคะหาสีผมนะคะซึ่งคุณแม่เนี่ยยกล้อเรียบร้อยแล้วนะคะโดยอีกายผมคุณแม่ทองมากเลยค่ะคุณแม่มีเชื้อสายฝรั่งหรือเปล่าคะคุณพ่อเป็นฝรั่งใช่ไหมคะหาสีผมก่อนที่ใกล้เคียงกับสีผมว้ายถ้าไม่ใกล้เคียงก็ค่อยว่ากันนะคะมีอะไรก็เอาวันนั้นไปแม่อย่าเรื่องมากนะคะวันนี้โอเคค่ะ ค่ะตามสบายอุ้ยตายแล้วเจอสีนี้สวยแม่ผมสีนี้นะแอบหวานนะคะมีปล่อยหวานค่ะคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
แม่ต่ายค่ะ
คุณแม่ต่ายนะคะคุณแม่คะร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะต่ายอรไทยอะค่ะ
ร้องไม่เป็น
อ๋อร้องไม่เป็นนะคะเพราะไม่มีตู้คาราโอเกะกับยาดองนะคะก่อนอื่นเนี่ยติดสกอตเทปให้แม่ต่ายก่อนเพราะว่าแม่ต่ายเนี่ยตาเนี่ยมีปัญหานะคะไม่ใช่ว่าแม่ต่ายไม่สวยนะแม่ต่ายคือสวยหนังตาบวมขนาดนี้หนังกีจะบวมขนาดไหนนะคะ อ่า ลืมตาค่ะเป็นชั้นตาที่สวยขึ้นนะคะติดอีกข้างหนึ่งเลยค่ะหนึ่งแพ็คสามร้อยถูกกับตายค่ะแม่รับกี่แพ็คดีคะ <laughs> ขายของ
สองหนึ่ง
คุณแม่คะหนูอยากจะมีเรื่องถามคุณแม่ค่ะคุณแม่เคยดูหนูไหมคะ
ดูค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรฮะ
แกงกูละหนึ่ง
คุณแม่เคยได้ยินไหมครับทอมดันดีอะครับคนนี้แหละครับแม่
ดันพ่องสิ
หลานอยู่เห็นไหม
อ้าวกลับมาแล้วเหรอสวัสดีค่ะนะคะ
ขับอีกคนนึงมาดาม
อ๋อจริงหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาหนูชื่ออะไรคะ
มาดามเองค่ะ
บาดาเพง
มาดามเองค่ะนะคะส่วนคุณแม่คุณแม่รู้จักไหมคะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อแพมค่ะ
ชื่อน้องแพมนะคะดูสิคุณแม่เนี่ยรู้จักของจริงนะคะแต่ก็ไม่แถมค่ะ
อ่า <laughs>
ตั้งแต่ทำยังไงก็ไม่สวยแล้ว
โอ้ยคุณแม่ขาแค่สร้อยที่คอเนี่ยหนูก็พร้อมดึงแล้วค่ะ <laughs> นะคะคุณแม่จะนั่งดูอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะกูจะลงไปกินข้าวต้มแล้วนะคะ <laughs> เราแต่งคุณแม่ต่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะวันนี้คุณแม่ต่าย request ปากแดงนะคะแต่ดำเหมือนเดิม <laughs> แม่ต่ายคะพร้อมดูไหมคะ พร้อมใช่ไหมคะหนูชื่ออะไรคะ
ทอมดันดีครับ
ทำพ่อมึงสามรอบแล้วนะคะถือนะคะแล้วดูเองค่ะ
อืมสวยมากเลย
สวยจริงหรือเปล่าคะ
อ
จืริงเลย
ม
นะคะไม่เหมือนกับเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกอุ้ยหน้าเหี่ยวเชียว
ใช่
ไม่ไม่เหมือนใช่ไหมคะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
<laughs>
ไม่เหมือนค่ะสวยมากเลย
กูรอดแล้ว
เล่
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณแม่ตุ้ยนะคะสรุปตุ้ยใหญ่หรือตุ้ยเล็กคะ
ต้องพิสูจน์เนาะ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวขอไปพิสูจน์ก่อนว่าตุ้ยใหญ่หรือตุ้ยเล็กนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่สนับสนุนให้อีกายไม่ต้องขายไตนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>